โรคส่วนใหญ่ของกระดูกสันหลังเนี่ยมันสามารถรักษาได้ด้วยการไม่ต้องผ่าตัดนะครับ มีผู้ป่วยจำนวนหนึ่งที่รักษาไม่หายนะครับ เราก็จะมาทำการผ่าตัด การผ่าตัดแบบธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นการเปิดแผลที่กึ่งกลางหลังนะครับ แล้วก็จะมีการเลาะกล้ามเนื้อออกจากกระดูกนะครับ ซึ่งกล้องจุลทรรศน์ที่ว่านี้มันจะอยู่นอกตัวคนไข้ แต่ว่าการใช้กล้อง endoscope เนี่ย endoscope จะมีขนาดประมาณ แปดมิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นเราจึงสอดกล้องเข้าไปในกระดูกสันหลัง เพราะฉะนั้นการผ่าตัดเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับเราทำผ่าตัดจากข้างในตัวกระดูกสันหลังเลย ก็จะทำให้ความเจ็บปวดจากการผ่าตัดน้อยกว่า แต่ประโยชน์อันที่มากที่สุดของของการผ่าตัดด้วยกล้อง endoscope ก็คือเนื่องจากว่าเราเลนส์มันเข้าไปอยู่ในตัวคนไข้ สิ่งที่เราเห็นข้างในเนี่ยมันจะเห็นชัดกว่าการใช้กล้องที่อยู่ภายนอก ตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้การผ่าตัดมันปลอดภัยมากขึ้น การผ่าตัดด้วยกล้อง endoscope เนี่ยเราสามารถใช้ได้ในโรคของกระดูกสันหลังในหลายประเภทนะครับ โดยเฉพาะการที่มีการเส้นประสาทโดนกดทับจากหมอนรองกระดูกที่ปลิ้นออกมานะครับ หรือว่าจากโพรงประสาทที่ตีบแคบ จากหินปูนไปเกาะหรือว่ากระดูกไปทับเส้นประสาทนะครับ ใช้ได้สามารถใช้ได้ทั้งในส่วนคอนะฮะ ช่วงกระดูกช่วงอกแล้วก็ช่วงหลังด้วยนะครับ ด้วยความที่แผลเล็กนะครับ การบาดเจ็บ การรบกวนร่างกายเนี่ยน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นอายุไม่ใช่อุปสรรคของการผ่าตัด ต่อให้อายุเยอะเราก็สามารถผ่าตัดผ่านกล้อง endoscope ได้เหมือนกัน